เปลี่ยนแผนฮะ เรามาทานอาหารท้องถิ่นสุดฮอตของเขานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าได้แซบกันแน่นอน
แต่มันเป็นพวกไก่อะไรบาร์บีคิวอะไรอย่างงี้ป่ะ
รูปปั้นอลังการมาก
กุหลาบพันเนี่ยเหรอ
ร้านอยู่ตรงนี้เลยฮะ
A
มาไม่ถูกบอกมารูปปั้นเนี่ยครับ
ค่ะทุกคน เอ ซี ซี เนี่ย
เอ ซี ซี แถวสาทรมั้ยเอ้ยเจริญกรุงแล้ว
เขาเคยเรียนเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ใช่
เราอยู่หน้าร้านแล้ว
ก็คือเขากินกับเราด้วยป่ะหรือไม่เกี่ยว
ไม่รู้ ไม่รู้อะ นี่ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน ซึ่งนี่คือเครื่องเขาครับ Thank you บรรยากาศร้านครับ นี่ครับ เอ ซี ซี ฮะ เขาจะมีมาให้เราจิ้มมาแล้วก็คิดตังค์ตามนี้ครับ
Ini rendang ya, bukan ya? Oh, enggak pakai sapi.
คล้ายๆที่สตูลที่กระบี่
Sapinya enggak?
สักอย่างนะ
Ah, ya, sapi, ah, sapi, ah, ayam, ayam aja boleh.
ไม่ไม่ ครับเราอยากจะกินอะไรเราก็กินอันนั้นนะครับ
Ya, sapi enggak.
เออครับ เขาเอาเนื้อออกแล้ว เราไม่กินเนื้อ yeah พี่ก็จะลองเปล่าเอาก็อย่างนี้เนาะ
ไม่มันเยอะ มันจะหมด เหมือนน้ำพริกหนุ่มเลยอะ
อันนี้คือเอ่อ I when when I eat
Ah, yeah.
the page just eat
Mm. Ah, ah, yeah. So, if you want to eat something, pick one. This is
อ่า
all two, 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 two.
โอเค
Yeah, right? Mm. Pick one. Ah, yeah. Because we have, if you eat one,
but I don't eat shit I I I can
mm, ah, no, just put.
อ๋
Yeah, just put.
อ๋อมัน
Uh,
อ
เป็นเซตอยู่แล้วใช่ไหม
yeah.
โอเค
You don't, you don't touch.
it include
Yeah. Eh?
it include
Uh, uh, no, no, no. So pay only what you eat.
โอเคโอเค thank you
อ๋อกิน จ่ายเฉพาะอันที่กิน
ใช่แล้ว ก็เหมือนที่ภาคใต้ที่เป็นร้านติ่มซำ
อืม
ที่เขามาเรียงไว้เต็มเลย
งั้นนั้นเราก็ได้รู้ไปเลยว่าเราไม่กินอะไร
So, uh, for example, yeah,
จ้ะ ครับ
this is the menu, but you eat only this with this, for example. So you pay only this with this only.
อื
This is just because it's impossible the guest come to the place.
ม อื
Yeah,
ม
uh, they will prepare everything.
คือเขาดูกะมาเลยอ่ะคือเขาไม่มี
Yeah.
อืม
กล้อง
thank you thank you
So if you want to eat this one, can take one or or one
อ่าฮะ อ่าฮะ
to take to the rice. Yeah, yeah.
อืม What you want something
Uh, uh, kopi aja.
something
Kopi. Berapa?
ก็คือถ้าไม่กินก็ไม่
Hitam.
อืม
Ya, kopi hitam ya.
อืม
Pakai es hitam ya, pakai es kopinya ya. Pakai es. Nah.
กินก่อนครับหิวแล้วครับ
ถ้าเรากินแล้วก็คือเรากินอันไหนก็
อร่อย บาหลีครับ ตอนนี้ครับอยู่หน้าตู้น้ำแล้วครับ นี่เป็นน้ำเปล่านะฮะอันนี้เป็นพวกชาสมุนไพรครับ น้ำแปลกๆ อันนี้น้ำไม่แปลกครับ พวกมินิเมดยาคูแฟนต้าสไปซ์ครับ นี่น้ำเต้าหู้เหมือนกันนะ ผมกินนี่ครับพวกชาเนี่ยครับ เป็นชาชาปนๆเดือเก๊กฮวยประมาณนะครับ ก็โอเคใช้ได้เลยครับ ขวดแค่สามพันเอง ถ้าเป็นพวกนี้จะห้าพัน อันนี้เป็นพวกเครื่องดื่มที่วิตามินเอาไว้น้ำส้มอะครับ อ่าดีจริงๆ พี่เขาใจดีเปิดให้เราดู <laughs> เย้เย้ อร่อย บาหลีครับ เรามาบุกร้านข้าวแกงบาหลีนะครับ นี่ฮะ เป็นไก่ทอดครับ แล้วก็พวกแกงต่างๆ ก็ตักราดข้าวก็ได้ครับ หรือว่าเอ่อจะสั่งเป็นจานๆไปเราไม่กินเขาก็ไม่คิดตังค์ครับ นี่เขาว่าพี่เขาจะตักเรียงไว้ เรียงกันเป็นกำแพงยักษ์เลยฮะ ก็รสชาติโอเคเลยนะครับ แต่ที่สุดยอดก็คือพริกมันจะไม่เผ็ดนะครับ ก็กินกันเลยเห็นเห็นพริกเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ไม่เผ็ดเลยครับพริกไม่เผ็ดเลยนะครับ อร่อย บาหลีครับ bye bye thank you.